สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเนื้อหาธรรมเทศนาเอ่อที่น่าสนใจมากๆครั้งหนึ่งนะคะ เป็นของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโกที่วัดถ้ำกลองเพลค่ะ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เอง มีหลายประเด็นเลยค่ะ ตั้งแต่เรื่องกิจวัตรในวัดไปจนถึงเอ่อมุมมองต่อสังคมสถานการณ์บ้านเมือง คำถามสำคัญก็คือว่าแก่นสารจริงๆที่หลวงพ่อท่านต้องการจะสื่อกับเราคืออะไรกันแน่ โดยเฉพาะในยุคนี้
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ พยายามจะสกัดเอาสาระสำคัญออกมานะครับ ไม่ใช่แค่ว่าท่านพูดอะไร แต่พยายามทำความเข้าใจว่าเอ่อท่านเชื่อมโยงเรื่องการปฏิบัติธรรมส่วนตัว กับการรับมือสถานการณ์ภายนอกยังไง โดยเฉพาะเรื่องสติปัญญา แล้วก็ความสามัคคีที่ท่านเน้นเป็นพิเศษเลยครับ
งั้นเราเริ่มจากภาพที่วัดก่อนไหมคะ เห็นว่าวันนั้นฝนตกแต่คนก็ยังไปทำบุญใส่บาตรเยอะมาก เจ็ดร้อย กว่าคนเลย แล้วก็มีโยมบริจาคเงินทำโรงทานด้วย อย่างโยมจูบริจาคตั้ง เจ็ดพัน บาท สะท้อนศรัทธามากๆเลยนะคะ
ใช่ครับศรัทธาตรงนี้มันก็เห็นเป็นรูปธรรมออกมาเลยนะ ในการสนับสนุนกิจกรรมวัด อย่างเรื่องการพิมพ์หนังสือที่ท่านอนุมัติไป ทั้งประวัติวัดป่าบ้านตาด และก็หนังสือธรรมะ อัญชนกชนีนี้รักเจ้าของหลวงตามหาบัวเอ่อพิมพ์รวมๆกันเป็นหมื่นเล่มเลย งบประมาณก็ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ก็เพื่อให้เป็นธรรมทานกับคนที่มาวัด เป็นการต่อยอดปัญญา
อืมหือ เยอะมากเลยนะคะ ซึ่งเรื่องการต่อยอดปัญญานี่ก็น่าจะเชื่อมกับเรื่องการปฏิบัติส่วนตน ที่หลวงพ่อเน้นช่วงเข้าพรรษาพอดีใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ช่วงเข้าพรรษาเป็นช่วงที่ชาวพุทธเราตั้งใจปฏิบัติกันเข้มข้นขึ้นอยู่แล้ว
ค่ะ แล้วประเด็นเรื่องยาข่มที่ท่านพูดถึงนี่ก็น่าสนใจมากเลย ท่านเปรียบเทียบการรักษาศีลห้านะคะ ศีลพื้นฐานห้าข้อ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์อะไรพวกนี้ว่าเหมือนยาขม เอ่อ ถึงจะฝืนใจนะ แต่มันดี มีประโยชน์
ครับ ดีกว่าของหวานพวกความสนุกสนานบันเทิงที่ท่านว่าบางทีมันอาจจะพาเราไปเจอปัญหาได้ มันคือการฝึกวินัยเพื่อประโยชน์ระยะยาวชัดเจนมากครับ
เป็นการฝึกฝืนใจเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตวิญญาณ
อืม ใช่ครับ และท่านก็ยังให้แนวทางปฏิบัติง่ายๆด้วยนะ เช่นการไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอน ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ นะโมตัสสะ พุทธังสรณังอะไรแบบนี้ แล้วก็แผ่เมตตา ท่านบอกว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลก
ทำง่ายๆ แต่สร้างความสงบในใจเราได้ แล้วก็เผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นได้ด้วย ซึ่งดูเหมือนจำเป็นมากเลยนะคะ ถ้าดูจากประเด็นต่อมาที่ท่านพูดถึง
ครับ เรื่องอะไรครับ
เรื่องข่าวสารด้านลบไงฮะ ที่เกี่ยวกับผู้คนในองค์กรต่างๆ ทั้งคณะสงฆ์ข้าราชการที่ท่านเตือนว่า อย่าเป็นเหมือนหมาเห่าใบตองแห้ง
อ๋อ ครับครับจำได้
คืออย่าเพิ่งด่วนตัดสิน หรือไปสมมโรงตามกระแส โดยที่ยังไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาให้ดี อันนี้ถ้าจะยากนะคะ ในยุคโซเชียลมีเดียแบบนี้
เป็นความท้าทายจริง ๆ ครับผม คือท่านกำลังสอนให้เราใช้สติปัญญา แยกแยะ แยกแยะระหว่างตัวบุคคลที่อาจจะทำผิดพลาดไป กับหลักการหรือสถาบัน เช่นธรรมวินัยหรือกฎหมายบ้านเมือง ซึ่งมันยังดีงามอยู่แล้ว
อ๋อ คืออย่าเหมารวม
อคติหรือข่าวลือได้ง่าย
ซึ่งการใช้สติปัญญาแยกแยะตรงนี้ ก็น่าจะโยงไปถึงประเด็นสุดท้ายที่ท่านดูจะกังวลมากๆเลยนะคะ เรื่องความสามัคคีของคนในชาติ โดยเฉพาะเมื่อมองไปที่สถานการณ์ชายแดนเพื่อนบ้านเรา
ใช่เลยครับ อันนี้ท่านเน้นมากๆ คำถามที่ท่านทิ้งท้ายไว้นี่ ถ้าเมืองไทยแตกเราจะไปพึ่งใคร คือมันสะเทือนใจแล้วก็กระตุ้นความคิดเราอย่างแรงเลยนะครับ
จริงค่ะ ฟังแล้วอึ้งไปเลย
ท่านชี้ให้เห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ย ไทยเราเคยเป็นที่พึ่งให้คนอื่นมาตลอดนะ ทั้งลาว เขมร พม่า ตอนที่บ้านเมืองเขามีปัญหา เขาก็มาพึ่งเรา แต่ถ้าเรามัวแต่แตกแยกกันเองล่ะ เราจะยืนอยู่ได้ยังไง
อืม เป็นมุมมองที่ต้องฉุกคิดจริง ๆ ค่ะ
นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ ท่านเน้นมากเรื่องความสามัคคี ท่านไม่ได้ห้ามวิพากษ์วิจารณ์นะ แต่เตือนสติว่าให้รู้กาลเทศะ คือให้คิดว่าอะไรที่พูดไปแล้ว มันจะนำไปสู่ความขัดแย้งรุนแรง บานปลาย ก็ให้พิจารณาให้ดี รู้ว่าจริง แต่ถ้าพูดไปแล้วจะทะเลาะกันใหญ่โตก็อย่าเพิ่งพูดดีไหม
เหมือนกับว่าท่านไม่ได้อยากให้เราเพิกเฉยต่อปัญหานะคะ แต่ให้ใช้เมตตาใช้ปัญญาในการจัดการ มากกว่าจะใช้อารมณ์เข้าปะทะกัน จนมันแตกแยกไปกันใหญ่ แก้ยากกว่าเดิม
ถูกต้องครับ ท่านเรียกร้องให้คนไทยจับมือกันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เจตนาคือสร้างความสงบร่มเย็น ทั้งในใจเราแต่ละคน และก็ในสังคมโดยรวมด้วย
เริ่มจากการปฏิบัติที่ตัวเอง ฝึกควบคุมใจเหมือนกินยาขม
ครับ แล้วก็พัฒนาไปสู่การใช้ปัญญาพิจารณาสิ่งต่างๆ อย่างรอบด้าน และสุดท้ายก็จะทำให้เราตระหนักถึงความสำคัญของความสามัคคีในที่สุด
สรุปได้ว่าธรรมเทศนาครั้งนี้ให้ข้อคิดสำคัญหลายอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่การฝึกฝนตัวเองด้วยธรรมะ แม้จะฝืนใจบ้างเหมือนกินยาขม แต่มันเป็นพื้นฐานสำคัญของการมีสติปัญญา แยกแยะผิดชอบชั่วดี ไม่หลงไปตามข่าวลืออะไรง่ายๆ
ครับผม
และท้ายที่สุด สิ่งเหล่านี้ก็จะหล่อหลอมให้เราเห็นคุณค่าของความสามัคคีในชาติ ซึ่งสำคัญมากๆเลยในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ
ใช่ครับสำคัญอย่างยิ่งยวดเลย และเอ่อคงต้องกลับมาทบทวนกันเองแล้วล่ะครับว่า จากคำสอนเรื่องยาขมก็ดี เรื่องความรู้รักสามัคคีก็ดีเนี่ย เราแต่ละคนพอจะนำไปปรับใช้อะไรในชีวิตประจำวันของเราได้บ้าง เพื่อจะสร้างความสงบสุขให้ตัวเอง แล้วก็สังคมรอบข้าง แม้จะเป็นแค่จุดเล็ก ๆ ก็ตามนะครับ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมากค่ะ